นะคะ รวมมิตรของเราวันนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีฮอทดอกลูกชิ้นอะไรใดๆ มีแต่ผักกับผักนะคะ ก็จะมีเส้นนิดนึง แล้วก็จะเป็นเห็ดก็มีเห็ดเข็ม แล้วก็มะหมี่ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกมะหมี่ลวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะเอามาตำค่ะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เลย กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดินตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็เทเส้นลงไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะนะคะ คลิปนี้ก็เพิ่งกลับมาจากไปส่งลูกชายนะคะ ไปตั้งแต่เช้าค่ะ กลับมาก็เลยหิวนะคะ ก็มาค้นดูของในตู้เย็นนะคะ ทางต่อนะคะ เราจะไปเวียงจันทน์นะคะ วันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ เราจะไปต่อวีซ่าที่เวียงจันทน์นะคะ วันนี้ก็เลยเอาลูกชายไปฝากไว้ที่พี่สาวค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็เทเส้นลงไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการ กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดินตำเส้นนี่แหละค่ะ ตำผักบุ้งใส่เห็ดเข็มใส่มะหมี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือน คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆคือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตรนะคะ รวมมิตรของเราวันนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีฮอทดอกลูกชิ้นอะไรใดๆ มีแต่ผักกับผักนะคะ ก็จะมีเส้นนิดนึง แล้วก็จะเป็นเห็ด ก็มีเห็ดเข็ม แล้วก็มะหมี่ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกมะหมี่ ลวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะเอามาตำค่ะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เลยก็มีเห็ดเข็ม แล้วก็มะหมี่ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกมะหมี่ ลวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะเอามาตำค่ะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เลยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะนะคะ รวมมิตรของเราวันนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีฮอทดอกลูกชิ้นอะไรใดๆ มีแต่ผักกับผักนะคะ ก็จะมีเส้นนิดนึง แล้วก็จะเป็นเห็ดเข็มลวก แล้วก็ผักบุ้งนะคะ มีสามอย่างนี่แหละค่ะ ตำละเอียดแล้วก็ทำการใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ เข็มลวก แล้วก็ผักบุ้งนะคะ มีสามอย่างนี่แหละค่ะ ตำละเอียดแล้วก็ทำการใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ กันนะคะ ที่ตำเห็ดเข็มใส่ผักบุ้ง ใส่มะหมี่ค่ะ จะน่ากินหรือเปล่า จะอร่อยหรือเปล่า ก็ต้องลองดูในคลิปนี้ละค่ะ <coughs> ตำเส้นนี่ละค่ะ ตำผักบุ้งใส่เห็ดเข็มใส่มะหมี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือนกัน กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดิน กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดิน หลังจากที่ใส่เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็เทเส้นลงไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ ค่ะ รวมมิตรของเราวันนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีฮอทดอกลูกชิ้นอะไรใดๆ มีแต่ผักกับผักนะคะ ก็จะมีเส้นนิดนึง แล้วก็จะเป็นเห็ดค่ะ กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดินไปนะคะ คลิปนี้ก็เพิ่งกลับมาจากไปส่งลูกชายนะคะ ไปตั้งแต่เช้าค่ะ กลับมาก็เลยหิวนะคะ ก็มาค้นดูของในตู้เย็นนะคะ ตำเส้นนี่แหละค่ะ ตำผักบุ้งใส่เห็ดเข็มใส่มะหมี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือน คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆคือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตรนะ เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินแบบรสจัดเนาะ สัก 3-4 ช้อนก็ว่าไป เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินแบบรสจัดเนาะ สัก 3-4 ช้อนก็ว่าไปนะคะ ที่ตำเห็ดเข็มใส่ผักบุ้ง ใส่มะหมี่ค่ะ จะน่ากินหรือเปล่า จะอร่อยหรือเปล่า ก็ต้องลองดูในคลิปนี้ละค่ะ <coughs> ไปนะคะ คลิปนี้ก็เพิ่งกลับมาจากไปส่งลูกชายนะคะ ไปตั้งแต่เช้าค่ะ กลับมาก็เลยหิวนะคะ ก็มาค้นดูของในตู้เย็นนะคะ การตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ เข็มลวก แล้วก็ผักบุ้งนะคะ มีสามอย่างนี่แหละค่ะ ตำละเอียดแล้วก็ทำการใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินแบบรสจัดเนาะ สัก 3-4 ช้อนก็ว่าไป เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินแบบรสจัดเนาะ สัก 3-4 ช้อนก็ว่าไป ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ ด้วยมะนาวเลยนะคะ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตั้งแต่ตอนตำแล้วแหละ แล้วก็บีบเสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าก็ใส่ ตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือ ตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ ทางต่อนะคะ เราจะไปเวียงจันทน์นะคะ วันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ เราจะไปต่อวีซ่าที่เวียงจันทน์นะคะ วันนี้ก็เลยเอาลูกชายไปฝากไว้ที่พี่สาวค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็เทเส้นลงไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการด้วยมะนาวเลยนะคะ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตั้งแต่ตอนตำแล้วแหละ แล้วก็บีบเสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าก็ใส่ กลับมาที่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลย ได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆเราก็จะเดิน ตำเส้นนี่แหละค่ะ ตำผักบุ้งใส่ เห็ดเข็มใส่มะหมี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือน คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆคือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตร ก็มีเห็ดเข็มแล้วก็มะหมี่ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกมะหมี่ลวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะเอามาตำค่ะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เลยเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินแบบรสจัดเนาะ สัก 3-4 ช้อนก็ว่าไปด้วยมะนาวเลยนะคะ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตั้งแต่ตอนตำแล้วแหละ แล้วก็บีบเสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าก็ใส่ คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆคือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตรนะทางต่อนะคะ เราจะไปเวียงจันทน์นะคะ วันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ เราจะไปต่อวีซ่าที่เวียงจันทน์นะคะ วันนี้ก็เลยเอาลูกชายไปฝากไว้ที่พี่สาวค่ะ การ ตำๆเข้าสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือ ตำไม่แรงค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเยอะค่ะ กลัวกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ค่อยจวกๆเบาๆเอาค่ะ ทางต่อนะคะ เราจะไปเวียงจันทน์นะคะ วันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ เราจะไปต่อวีซ่าที่เวียงจันทน์นะคะ วันนี้ก็เลยเอาลูกชายไปฝากไว้ที่พี่สาวค่ะ ก็มีเห็ดเข็มแล้วก็มะหมี่ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็มาลวกนะคะ ลวกมะหมี่ลวกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะเอามาตำค่ะ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ก็เลย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆคือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตรนะ กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆ เราก็จะเดินตำเส้นนี่แหละค่ะ ตำผักบุ้งใส่เห็ดเข็มใส่มะหมี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆ เคยกินกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือนเข็มลวกแล้วก็ผักบุ้งนะคะ มีสามอย่างนี่แหละค่ะ ตำละเอียดแล้วก็ทำการใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำ กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆ เราก็จะเดิน หลังจากที่ใส่เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็เทเส้นลงไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการ คลิปตำมาอีกแล้ว แซ่บๆ คือเก่าจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมจ้า เปิดคลิปมาก็ตำเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะตำรวมมิตรนำด้วยมะนาวเลยนะคะ ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตั้งแต่ตอนตำแล้วแหละ แล้วก็บีบเสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ น้ำปลาร้าก็ใส่ กลับมาแต่ส่งลูกชายก็เหนื่อยแล้วก็หิวนะคะ ก็เลยได้แค่นี้ก็กินแค่นี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จนะ ค่ำๆ เราก็จะเดิน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเทเลยจ้า ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อิ่มอยู่ค่ะ